Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง เคล็ดลับความสวย กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ มีหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่าแม่หญิงพิมพา นางมีรูปร่างอรชรอ่อนแอน ผิวขาวผ่องราวจันทร์เพ็ญ ดวงตากลมใสแวววาวดุจสายน้ำ และยามที่นางยิ้ม ก็ทำให้ผู้คนรอบข้างเหมือนลืมความทุกข์ความยาก ความงามของนางไม่เคยโรยราแม้ต้องแดดต้องลม ทำให้หญิงสาวทั้งหมู่บ้านต่างอิจฉาและสงสัย ในยามเช้าตรู่วันหนึ่ง หมอกบางๆลอยเหนือทุ่งนา เสียงไก่ขันประสานกับเสียงจักจั่นแผ่วๆ ลมอ่อนพัดยอดข้าวเอนไหว แม่หญิงพิมพาเดินช้าๆ มาที่บ่อน้ำในหมู่บ้าน มือหิ้วหม้อดินเผาสีเข้ม ร่างนางสง่างาม แม้สวมเพียงผ้าซิ่นเรียบๆ และผ้าขาวม้าคลุมไหล่ ผิวพรรณตัดกับแสงแดดยามเช้า ยิ่งทำให้ผู้ที่พบเห็นพลันต้องหยุดมองทันที หญิงสาวชาวบ้านหลายคน ซึ่งกำลังซักผ้าอยู่ใกล้ๆ พากันหันไปสบตา บางคนตะลึง บางคนก็ขุ่นข้องหมองใจ บางคนก็สงสัย ชาวบ้านหญิงคนหนึ่งกระซิบเสียงเบา แต่แฝงไปด้วยความอิจฉา นี่ดูสิ ทำไมแม่หญิงพิมพาถึงได้สวยวันสวยคืนอย่างนี้นะ ราวกับเทพธิดาลงมาเลยนะ ข้าเองขนาดแต่งหน้าทุกเช้า ยังไม่งามเท่าเสี้ยวหนึ่งของนางเลยนะ หญิงชาวบ้านอีกคนหนึ่งขมวดคิ้ว พูดพร้อมลงแรงซักผ้าแรงขึ้น ก็ใช่นะสิ ข้าน่ะขัดผิวด้วยขมิ้นจนกลิ่นติดเนื้อ ยังไม่เห็นจะผ่องใสเหมือนผิวของพิมพาเลยนะ หรือว่าน่าจะมีเคล็ดลับอะไรที่เราไม่รู้ ข้าน่ะอยากจะรู้ใจจะขาด หญิงชาวบ้านคนที่สามพูดเสียงต่ำ ขบเคี้ยว เค้นคำออกมา นี้บางทีอาจจะเป็นของขลังของดำก็ได้นะ ใครจะไปรู้ คนสวยผิดธรรมชาติแบบนี้ ข้าว่าไม่ปกติหรอก หญิงสาวชาวบ้านคนอื่นๆ ที่นั่งอยู่ใกล้บ่อต่างชะงัก เงี่ยหูฟังด้วยความอยากรู้ บางทำตาโต บางพยักหน้าเห็นด้วย เสียงซุบซิบเริ่มดังระงมรอบบ่อ หญิงชาวบ้านวัยกลางคนส่ายหน้า เฮ้ย จะว่านางใช้เวทมนต์ก็คงไม่แปลกหรอก ขนาดทำนายฝันยังตรงนักตรงหนา และความงามนี่ก็เหมือนกับสวรรค์ประทานมา ข้าเองก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกัน ในขณะที่เสียงซุบซิบดังขึ้นเรื่อยๆ พิมพายังคงก้าวเท้าอย่างสงบ เธอวางหม้อดินลง ตักน้ำใสสะอาดขึ้นมาอย่างอ่อนโยน น้ำสะท้อนแสงแดดระยิบระยับเป็นหนึ่งประกายเพชร ละอองน้ำกระเซ็นติดแก้มเนียนยิ่งทำให้นางดูสดใส พิมพาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ยิ้มบางๆ โดยไม่แม้แต่จะหันไปสบตาผู้ใด ก่อนยกหม้อดินขึ้นบ่า แล้วเดินจากไปเงียบๆ เสียงซุบซิบที่ไล่ตามหลังยิ่งดังขึ้น แต่ไม่มีคำใดทำให้นางหยุดฟัง หญิงชาวบ้านต่างมองตามด้วยแววตากระหาย นางไม่เคยตอบ ไม่เคยบอก ยิ่งทำให้น่าค้นหานัก จริงด้วย ข้าจะหาความจริงให้ได้ ไม่มีใครในหมู่บ้านนี้จะควรงามเกินข้า ต่อมาวันหนึ่งยามบ่ายในท้องพระโรง แสงแดดรอดส่องหน้าต่างลงมากระทบพื้นหินอ่อน พัดลมเพดานไม้โบราณหมุนแผ่วๆ เสียงพ่อค้าและขุนนางผลัดกันกราบทูลพระราชา พ่อค้าเร่คนหนึ่งน้อมศีรษะก่อนจะเอ่ยทูลว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอถวายรายงาน ระหว่างการเดินทางค้าขาย ข้าได้ผ่านหมู่บ้านริมป่า ได้พบกับหญิงสาวผู้หนึ่ง รูปโฉมงดงามยิ่งนัก งามจนผู้คนต่างพากันร่ำลือไปทั้งเมืองเลยพระเจ้าค่ะ ขุนนางอาวุโสเสริมขึ้น กระหม่อมเองก็ได้ยินข่าวมาเช่นกันพะยะค่ะ บางคนถึงกับว่าความงามของนางเป็นดังนางฟ้าลงมาเกิดแท้ๆ หากพระองค์ไม่ทรงไปทอดพระเนตร เกรงว่านางจะถูกผู้ใดฉกชิงไปเป็นของตนนะพะยะค่ะ เจ้าพินผู้เป็นเจ้าเมืองยังหนุ่มรูปงาม ยกถ้วยชาขึ้นจิบ พลางเลิกคิ้วเล็กน้อย แววตาเป็นประกาย พร้อมยิ้มบางๆ เอ่ยเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยความอยากรู้ หญิงงามเช่นนี้ หากมีอยู่จริง ข้าก็ต้องไปเห็นด้วยตาตนเองสักหน่อย ขืนปล่อยไว้นาง นางอาจจะถูกใครฉกชิงก็เป็นได้ เราขุนนางต่างสบตากันเงียบๆ เพราะรู้ดีว่าหากเจ้าเมืองคิดหมายตาสตรีผู้ใด ก็ยากที่นางจะปฏิเสธได้ ในรุ่งเช้าวันถัดมา เจ้าพินทรงม้าศึกสีดำ ขบวนทหารและข้าราชบริพารติดตาม มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านริมป่า เสียงเกือกม้ากระทบพื้นดินดังก้อง ชวนให้ชาวบ้านแตกตื่น พากันออกมายืนมุงริมทาง ไม่นานนัก เจ้าพินก็มายืนอยู่กลางหมู่บ้าน พอดีกับที่พิมพากำลังยืนตากผ้าข้างลำธารเล็กๆ แสงแดดยามสายส่งกระทบเรือนผมของนาง ผมของนางดำครับ ละอองน้ำติดปลายผมส่องประกายระยิบระยับ เจ้าพินยืดตัวลงบนหลังม้า ดวงตาไม่อาจจะละสายตาจากนางได้ ราวกับเวลารอบข้างหยุดนิ่ง เจ้าพินพึมพำกับตัวเอง เสียงแทบเป็นลมหายใจ โฉมงามเช่นนี้ ข้าไม่เคยพบมาก่อนเลย ดุจดักนางฟ้าจุติมาในแผ่นดินแท้ๆ ทหารองครักษ์คนสนิทที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เหลือบมองพระพักตร์เจ้านาย ก็เห็นชัดว่าเจ้าเมืองกำลังตกอยู่ในภวังค์ องครักษ์ก้มหน้า พร้อมกับเอ่ยแผ่วๆ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จะให้กระหม่อมไปเรียกนางมาถวายการรับใช้หรือไม่พะยะค่ะ เจ้าพินไม่ตอบในทันที พระเนตรยังคงจับจ้องที่พิมพา ซึ่งเงยหน้าขึ้นสบตาเพียงชั่วขณะ แล้วรีบก้มหน้า ยกผ้าขึ้นบิดต่อ ด้วยท่าทีสงบเสงี่ยม เจ้าพินแสยะยิ้มบางๆ ตัดกับคนของตนเองเบาๆ มิใช่เพียงโฉม หากแต่มีกิริยาที่งามนัก ข้าอยากรู้เหลือเกินว่านางเป็นใครมาจากที่ไหน เสียงน้ำจากลำธารไหลเอื่อย เสียงนกป่าเจื้อยแจ้วขับกล่อม แสงแดดยามสาย อาบร่างของหญิงสาวที่ยืนอยู่ริมตลิ่ง เจ้าพินหยุดยืนตรงหน้า พระพักตร์เปี่ยมด้วยรอยยิ้มสงบ แม่หญิง ข้าได้ยินชื่อเสียงความงามของเจ้า เลื่องลือไปไกลนัก แต่เมื่อได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว กลับพบว่าเสียงเล่าลือนั้นยังน้อยเกินไปเสียอีก พิมพาเงยหน้าขึ้นสบตาเพียงชั่ววูบ ก่อนรีบหลบสายตา แล้วคว่ำศีรษะลง มือยังคงบิดผ้าที่ถืออยู่ หม่อมฉันเป็นเพียงหญิงบ้านนอก หาได้มีสิ่งใดพิเศษ ดังคำเล่าลือไม่เจ้าค่ะ เจ้าพินทอดพระเนตรนางด้วยแววตารุ่มลึก ยิ่งนางถ่อมตน ก็ยิ่งทำให้พระทัยหวั่นไหว เจ้าพูดเช่นนั้น ยิ่งทำให้ข้าอยากรู้มากขึ้น บอกข้าได้หรือไม่ ว่าเจ้าใช้สิ่งใดประทินผิว เหตุใดจึงงามเหนือหญิงใดที่ข้าเคยพบ พิมพาส่ายหน้าเบาๆ หามิได้เพคะ หม่อมฉันมิได้มีเคล็ดลับอันใด เพียงแต่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ตื่นเช้ามาช่วยแม่ทำงาน รักษากายใจให้สงบเท่านั้นเพคะ เจ้าพินชะงักไปกับคำตอบ แทนที่จะเป็นสูตรความงามหรือของวิเศษ กลับเป็นเพียงความเรียบง่าย แต่แววตาที่มั่นคงของพิมพา และรอยยิ้มละมุน กลับทำให้หัวใจของพระองค์สะท้าน เจ้าพินพึมพำในใจ แต่เอื้อนเอ่ยเบาๆ งามทั้งกายและใจ หาได้พบง่ายๆไม่ พิมพาก้มหน้าลงอีก ไม่ตอบโต้ แต่ความสงบเสงี่ยมของนางกลับเป็นดั่งมนต์สะกด เจ้าพินรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของนางโดยไม่อาจหันหนี เราชาวบ้านที่ยืนมองอยู่ต่างซุบซิบกันเบาๆ ดูเอาเถิด เจ้าเมืองตกหลุมรักนางเข้าแล้วจริงๆ เสียงกระซิบระงมรอบลำธาร แต่เจ้าพินหาได้สนใจไม่ พระองค์ตรัสต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนยิ่งกว่าเดิม แม่หญิง หากเจ้ามิได้รังเกียจข้า ข้าปรารถนาจะพบเจ้าอีก เพื่อจะได้เรียนรู้จากเจ้าให้มากกว่านี้ พิมพาเงียบไปอึดใจหนึ่ง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่สุภาพ หม่อมฉันเป็นเพียงหญิงบ้านไร่ จะรับเกียรติจากเจ้าเมืองได้อย่างไรกันล่ะเพคะ สำหรับข้า เจ้าไม่ใช่เพียงหญิงบ้านไร่ หากแต่เป็นหญิงที่ทำให้ข้ารู้สึกว่าโลกนี้ยังมีสิ่งที่งดงามกว่าอำนาจและก็บัลลังก์เสียอีก คำตรัสนั้นทำให้ชาวบ้านที่แอบฟังถึงกับตกตะลึง ขณะที่หัวใจพิมพาเต้นแรง แต่ก็ยังสงบเสงี่ยมดังเดิม แต่ทว่าในเมืองนั้น เจ้าเมืองมีคู่หมั้นอยู่แล้ว นามว่าแม่หญิงมณี นางเป็นหญิงสูงศักดิ์ งามหยาดฟ้ามาดิน แต่เมื่อรู้ว่าเจ้าพินหลงไหลหญิงบ้านนอก แม่หญิงมณีจึงโกรธเกรี้ยว ค่ำคืนในเรือนตำหนักมณี นางเดินวนไปวนมา สีหน้าขุ่นมัว ดวงตาแดงวาวด้วยเพลิงโทสะ ข้าหลวงสาวน้อมตัวลงกราบ ก่อนรายงานด้วยน้ำเสียงสั่นๆ แม่หญิงเพคะ ข่าวลือเรื่องเจ้าเมืองเสด็จไปหมู่บ้านนั้น หาใช่เรื่องเล่นๆ พระองค์ทรงทอดพระเนตรหญิงงามนามว่าพิมพา และมิอาจละพระเนตรได้เลยเพคะ สิ้นคำรายงาน แม่หญิงมณีตวัดสายตาคมกริบ ตบโต๊ะไม้สักดังปัง เครื่องถ้วยเบญจรงค์บนโต๊ะสั่นคลอน หญิงต่ำต้อยเช่นนั้น นางใช้อุบายอันใดสะกดใจท่านพี่ได้ ข้าจะไม่ยอมเป็นสองรองใครเป็นเด็ดขาด ไม่ว่านางจะงามล้นฟ้าเพียงใดก็ตาม นางหอบหายใจแรงๆ ข้าหลวงทั้งหลายก้มหน้างุดด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าสบตานาง ข้าหลวงอีกคนกล้าเอ่ยเพียงเสียงแผ่วเบา บางทีอาจจะจริงดั่งชาวบ้านร่ำลือ ความงามของนางมิใช่ธรรมชาติ หากแต่ได้มาจากของขลัง หรือว่ามนต์ดำบางอย่างนะเพคะ แม่หญิงมณีชะงัก หันกลับมาด้วยแววตาวาบขึ้น หากเป็นเช่นนั้น ก็ยิ่งต้องเปิดโปง ข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดมาแย่งชิงหัวใจของเจ้าเมืองไปจากข้าเป็นอันขาด นางเดินไปอยู่ตรงกระจกเงา มองเงาตนเองที่งามหยาดฟ้ามาดินอยู่แล้ว แต่ในแววตานั้นกลับเต็มไปด้วยไฟริษยา พิมพา ข้าจะฉีกหน้ากากของเจ้าให้รู้กันไปทั้งเมือง ว่าความงามของเจ้ามีที่มาเช่นไรกันแน่ จากนั้นแม่หญิงมณีก็หันกลับไปยังเหล่าสตรีชั้นสูงที่สนิทสนม นั่งเรียงรายอยู่รอบห้อง แต่ละคนมองตากันด้วยความรังเล พวกเจ้าทั้งหมด จงไปสืบให้ถึงแก่น ว่าพิมพามีเคล็ดลับสิ่งใดซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะต้องเฝ้าตามนางทั้งวันทั้งคืน พวกเจ้าก็ต้องทำ จงหาไม้ค่าให้ได้ เหล่าสตรีก้มศีรษะด้วยเสียงตอบรับ เพคะแม่หญิง บรรยากาศในตำหนักขณะนั้นเย็นเยือก ปนความกดดันคล้ายจะเป็นจุดเริ่มต้นของพายุแห่งความริษยา ที่พร้อมจะโหมกระหน่ำใส่หญิงสาวบ้านนอกนามว่าพิมพา หลายวันต่อมา ยามบ่ายคล้อย แสงแดดอ่อนสาดลงบนหมู่บ้านเล็กๆ เสียงเด็กวิ่งเล่นกันละงม เสียงไก่ขัน เสียงครกตำพริก จากชาวบ้านริมข้างทาง ทุกอย่างดูเรียบง่ายเหมือนทุกวัน แต่เงาร่างของหญิงสาวจากเมือง กับข้าหลวงในชุดเรียบ ที่ปลอมตัวเข้ามาในหมู่บ้าน กลับเดินก้มหน้า แฝงตัวปะปนอยู่ในกลุ่มชาวบ้าน พวกนางคือผู้ที่ถูกส่งมาจากแม่หญิงมณี ข้าหลวงคนหนึ่งกระซิบ พร้อมกับมองรอบๆอย่างระแวง นี่พวกเราอย่าให้ใครรู้นะ ว่าเรามาจากเมืองหลวง ไม่เช่นนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ นางข้าหลวงอีกคนทำหน้ารังเกียจเล็กน้อย สะบัดผัดใบตาล ชิ ต้องมาเดินในหมู่บ้านบ้านป่าแบบนี้ น่าขยะแขยงนัก แต่เพื่องานของแม่หญิงมณี เอาละ ข้าจะยอมทน เสียงหัวเราะเบาๆจากชาวบ้านที่นั่งทอผ้าใต้ถุนบ้าน ทำให้พวกนางรีบเปลี่ยนท่าที ยิ้มเสแสร้งกลบเกลื่อน ไม่นานนัก แม่พิมพาก็ปรากฏตัว เดินหิ้วตะกร้าหวาย มีดอกไม้ป่าและผักสดในตะกร้า แสงแดดสาดลงบนใบหน้าสงบเสงี่ยมของนาง ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันหยุดมองด้วยความเคารพ หรือไม่ก็อิจฉา นางข้าหลวงคนหนึ่ง เบี่ยงตัวกระซิบ นั่นแหละ นางพิมพา ดูสิ ผิวผ่องจนไม่ต้องแต่งหน้าเลยด้วยซ้ำ หญิงอีกคนกำหมัดแน่น แววตาร้อนแรง ฮะ นี่หรือ หญิงที่เจ้าเมืองหมายปอง ดูเอาเถิด ข้าจะหาความลับของนางให้เจอให้ได้ พวกนางจึงค่อยๆเดินสะกดรอยตามไปห่างๆ พิมพาเดินไปในทุ่งนา แวะช่วยชาวบ้านหาบน้ำ หยิบข้าวของให้กับคนเฒ่า เสียงหัวเราะของนางสดใส จนชาวบ้านเอ็นดู แต่สำหรับเราสตรีจากเมืองหลวง กลับยิ่งทำให้ไฟริษยาโหมกระหน่ำ เสแสร้งชัดๆ ทำท่าเป็นกุลสตรีใจดี เพื่อให้ผู้คนรัก นางข้าหลวงอีกคนส่ายหน้าเบาๆ แต่ดูแล้วจริงใจออกนะเพคะ แม้แต่เด็กเล็กยังวิ่งตามเรียกแม่พิมพาด้วยความเอ็นดูเลยนะ คำพูดเหล่านั้นยิ่งทำให้นางข้าหลวงทุกคน แอบอิจฉาริษยา เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า พิมพากลับบ้าน เงาร่างนางค่อยๆเคลื่อนไปในความมืด เฉกเช่นทุกวัน แต่คืนนี้นางกลับไม่ได้เข้าบ้านโดยตรง หากถือหม้อดินออกมา แล้วเดินมุ่งหน้าไปยังทางป่า ข้าหลวงเบิกตากว้าง ดูสิ นางไปทางป่า ป่านั้นน่ากลัวนัก ไม่มีใครกล้าเข้าไปในยามค่ำคืนหรอก นั่นแหละ ต้องมีความลับซ่อนอยู่ในป่านั้นแน่ เร็ว รีบตามไป เราสตรีและข้าหลวงจึงแอบย่องตามไปทีละก้าว เสียงหญ้าแห้งใต้เท้าดังกรอบแกรบ เสียงแมลงกลางคืนเริ่มขับขาน บรรยากาศเปลี่ยนจากหมู่บ้านที่คึกคัก เป็นความเงียบลึกลับชวนขนลุก พิมพาถือหม้อดินไว้ในอ้อมแขน ก้าวเดินไปด้วยท่าทีสงบ สายตาของนางไม่เหลียวมองใคร ราวกับมั่นใจว่าจะไม่มีใครกล้าตามมา ไม่นานนัก นางก็หยุดยืนอยู่เบื้องหน้าต้นไม้ใหญ่ อายุนับร้อยปี รากแผ่ขยายพันธุ์กันเป็นเครือ แผ่นเปลือกไม้หยาบกร้าน แต่แฝงพลังบางอย่าง ที่ทำให้บรรยากาศรอบข้างเย็นเยือก หญิงชนชั้นสูงคนหนึ่งกระซิบ นี้ต้นไม้ใหญ่นั่น ทำไมข้ารู้สึกขนลุกยิ่งนัก ข้าหลวงก้มตัวหลบเบิกตากว้าง ต้นไม้ต้นนี้ ชาวบ้านเล่ากันว่า ชื่อว่าต้นศรีสุวรรณ วิญญาณผู้คุ้มครองหมู่บ้าน สิงสถิตอยู่ แต่ไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาไหว้ที่ยามค่ำคืนเช่นนี้เลยนะ เราสตรีกั้นหายใจ พิมพาวางหม้อดินลง คุกเข่าลงกับพื้น กราบเบญจางคประดิษฐ์ต่อหน้าต้นไม้สามครั้งช้าๆ และสง่างาม แววตาของนางเต็มไปด้วยความศรัทธา ข้าพิมพา ขอถวายดอกไม้ และน้ำทิพย์นี้แด่เจ้าพ่อศรีสุวรรณผู้คุ้มครอง ขอบารมีท่าน ปกปักรักษาชาวบ้าน อยู่กันร่มเย็นเป็นสุข และโปรดเมตตาประสิทธิพรให้แก่ข้าด้วยเถิด จากนั้นนางก็ยกหม้อดิน เทน้ำใสที่มีกลิ่นหอมราวกลีบดอกไม้ลงตรงรากไม้ น้ำค่อยๆซึมเข้าไป แสงจันทร์สะท้อนหยดน้ำ ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดพาใบไม้ไหว โอ้ยขนลุกทั่วตัวเลยเจ้าค่ะ เหมือนต้นไม้กำลังหายใจอยู่จริงๆ ฮะ นี่สินะ เคล็ดลับของนาง ไม่ใช่เพราะความดีงามหรือโชคชะตา แต่เพราะใช้ของลึกลับเช่นนี้ต่างหาก แต่ยังไม่ทันเอ่ยต่อ พิมพาก็เงยหน้าขึ้น แววตาเรียบสงบ ทอดมองไปรอบๆ เหมือนรู้ว่ามีใครซ่อนตัวอยู่ในความมืด เหล่าสตรีกับข้าหลวงรีบก้มหมอบ กั้นหายใจจนแทบขาดใจ ผู้ที่แอบมองอยู่ หากมาด้วยใจบริสุทธิ์ ก็จงอย่าหวั่นไหว แต่หากมาด้วยใจริษยา ระวังเอาไว้เถิด เพราะต้นศรีสุวรรณไม่ให้อภัยใครง่ายๆ คำพูดนั้นลอยมากับสายลม เสียงก้องกังวานจนเหล่าสตรีขนลุกไปทั้งตัว เสียงลมพัดใบไม้ดังวิววิว เงาร่างของพิมพายังคงนั่งสงบเบื้องหน้าต้นไม้ใหญ่ แต่บรรดาเหล่าสตรีจากเมืองหลวง กลับหน้าซีดเผือด หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก ข้าว่าข้าไม่ไหวแล้ว เสียงนางราวกับรู้ว่าพวกเรามา ข้าอยากออกไปจากที่นี่เร็วๆ ใช่ไปเถิด ที่นี่เย็นยะเยือกเหมือนกับป่าต้องมนต์เลยนะ เสียงฝีเท้าทั้งหมด รีบย่ำกลับทางเดิมอย่างโกลาหล กิ่งไม้แหลมเกี่ยวชายผ้าฉีกขาด แต่ไม่มีใครสนใจ ทุกคนต่างหนีเอาตัวรอดจากบรรยากาศอันลี้ลับ เมื่อพ้นจากป่า ความเงียบสงัดถูกแทนที่ด้วยเสียงหอบหายใจ และดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ในแววตานั้นก็มีบางสิ่งซ่อนอยู่ นั่นคือความริษยา ในรุ่งเช้า ณ ตำหนักของแม่หญิงมณี เหล่าสตรีคุกเข่าอยู่เบื้องหน้า แม่หญิงมณีในชุดไหมงดงาม นั่งตวัดพัดในมือ ฟังรายงานด้วยสีหน้าขุ่นเคือง หญิงคนหนึ่งก้มกราบ แม่หญิงเจ้าคะ เราเองเห็นกับตา หญิงพิมพาไปกราบไหว้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า เทน้ำทิพย์ลงรากไม้ ราวกับทำพิธีลึกลับ ข้าหลวงอีกคนเสียงสั่น แล้วก็ยังเอ่ยวาจาเตือนว่า ผู้ใดคิดริษยา ต้นศรีสุวรรณจะไม่ให้อภัยเพคะ แม่หญิงมณีกัดฟัน ดวงตาสวยงามที่เคยอ่อนโยน กลับแฝงด้วยความโกรธเกรี้ยว ฮะ ข้ารู้แล้ว นางไม่ได้งามเพราะฟ้าประทาน หากแต่เป็นกลอุบายของภูตผีปีศาจ คิดจะหลอกเจ้าหลวงพินอย่างนั้นหรือ นางลุกขึ้นยืนเต็มความสง่า เดินวนช้าๆ แต่เต็มไปด้วยความคุกรุ่น ถ้าน้ำทิพย์นั้นทำให้นางงามล้ำ ข้าก็จักได้ครอบครองมันเช่นกัน ข้าจะไม่ยอมให้หญิงต่ำต้อยมาแย่งชิงสิ่งที่ควรจะเป็นของข้า แม่หญิงเจ้าขา ท่านหมายความว่า ใช่ ข้าจะวางแผน ขโมยน้ำทิพย์นั่นมา แล้วเราจะได้รู้กันว่า ความงามที่แท้จริง จะอยู่กับใครกันแน่ เสียงหัวเราะเย็นเยือกของแม่หญิงมณีก้องสะท้อนไปทั่วห้อง ข้าหลวงหลายคนก้มหน้าด้วยความกลัว ขณะที่หญิงชนชั้นสูงบางนาง กลับมองตากันด้วยประกายแห่งความริษยา ในค่ำคืนถัดมา แสงจันทร์ส่องผ่านพุ่มไม้บางๆ เป็นลำแสงเล็กๆกลางป่า ต้นไม้ใหญ่ยังคงเงียบสงบ เหมือนเฝ้ามองทุกฝีก้าว แม่หญิงมณี แอบเดินเข้าป่า ข้าหลวงและสตรีที่สนิทสนม ยืนอยู่เงียบๆห่างๆ ใจเต้นแรง ทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว นางย่อตัวลง ใกล้กับรากต้นศรีสุวรรณ ก้มตักน้ำทิพย์ที่กระเด็นแสงระยิบระยับ พร้อมพึมพำกับตนเอง น้ำเสียงสั่น แต่เต็มไปด้วยความโลภ เพียงข้าตักน้ำนี้ ความงามของนางก็จะตกเป็นของข้า ข้าจะเป็นผู้ที่สมควรได้รับความงามนั้น ทันใดนั้น เสียงสะท้อนก้องกังวานดังก้องป่า ทำให้เงาของมณีสั่นสะท้าน ผู้ใดมาขโมยที่ไม่ใช่ของตน มันจะต้องรับผลของความโลภ แม่หญิงมณีตะลึง คิ้วขมวด ดวงตาเบิกกว้าง แต่ไม่ยอมปล่อยหม้อดิน น้ำทิพย์ในหม้อเริ่มส่องแสงสว่างระยิบ แต่ทันใดนั้น น้ำกลับเป็นเปลวไฟสีทองลุกโชน แม่หญิงมณีกรีดร้อง เสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อ้าย ปล่อย ปล่อยข้า มันร้อน ช่วยข้าด้วย ไฟลุกพวยพุ่งออกรอบหม้อดิน สตรีและข้าหลวงที่ซ่อนอยู่ รีบถอยหลังด้วยความตกใจ แต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เสียงกรีดร้องของแม่หญิงมณี ดังก้องไปทั่วป่า ดวงตาของนางเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ร่างสั่นสะท้าน และในที่สุด นางก็สลบลงกับพื้นป่า หม้อดินล้มคว่ำ น้ำทิพย์ดับไป แต่เปลวไฟยังลุกพืบ เหมือนกับกำลังเตือนภัย ข้าหลวงต่างกระซิบกระซาบ แม่หญิง นางโดนลงโทษแล้ว โทษแห่งความโลภ เราสตรีคนอื่นๆก้มตัวแน่น เงียบสงบ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากวาดมองไปยังต้นไม้ใหญ่ที่ยังคงเงียบสงัด แต่บรรยากาศรอบๆ ยังคงเย็นเยือก เหมือนยังมีสายตาใครบางคนเฝ้ามองอยู่ ในรุ่งเช้า แสงอรุณสาดส่อง ผ่านยอดไม้ลงมาบนผืนป่า ใบไม้เปียกน้ำค้างเป็นประกาย ผืนดินยังมีกลิ่นชื้นของดินและใบไม้เปียก หยดน้ำค้าง สะท้อนเป็นประกายเหมือนดวงดาวเล็กๆ พิมพาเดินเข้ามาอย่างสงบ ใบหน้าสงบเสงี่ยม แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอเห็นร่างของแม่หญิงมณีนอนหมดสติอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ หม้อดินล้มตะแคง น้ำทิพย์ไหลเล็กน้อย แต่เปลวไฟหายไปแล้ว พิมพาถอนหายใจเบาๆ แล้วก้มลงมองร่างของแม่หญิงมณี แท้จริงแล้ว ความงามของข้ามิใช่เพราะน้ำทิพย์ แต่หากเพราะคำสัญญาที่ข้าให้ไว้กับเจ้าป่าตั้งแต่เยาว์วัย ข้าช่วยรักษาป่า ช่วยเหลือสัตว์ และก็ไม่เบียดเบียนใคร เจ้าแม่จึงประทานพรความงามให้กับข้า แต่ผู้ใดที่แสวงหาความโลภ มันจะพบกับความวิบัติ เสียงน้ำค้างหยดลงพื้นผิวใบไม้ดังก้อง เงียบสงัดราวกับป่าเองก็รับฟัง เหล่าสตรีที่แอบตามมา ต่างชะงัก คิ้วขมวด มือสั่นเล็กน้อย บางนางก้มหน้าร้องไห้ด้วยความสำนึก หญิงคนหนึ่งพูดเสียงเบา ข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าโลภเกินไป ข้าหลวงอีกคนพนมมือแน่น เพคะ ความงามที่แท้จริงมิได้เกิดจากของวิเศษ แต่เกิดจากความดีของจิตใจของผู้ที่ครอบครองมัน พิมพายิ้มบางๆ เงยหน้ามองสตรีเหล่านั้น จงจำเอาไว้ ความงามที่แท้จริงมิใช่เพียงผิวพรรณ แต่คือใจที่บริสุทธิ์ และการกระทำที่ไม่เบียดเบียนใคร สตรีทั้งหลายก้มศีรษะ เงียบงัน แต่ใจเริ่มเปลี่ยนแปลง บางคนยังคงน้ำตาไหลด้วยความสำนึกผิด ขณะที่พิมพาเดินจากไปอย่างสงบ เสียงฝีเท้าเบาๆ กลมกลืนกับเสียงใบไม้พลิ้วไหว ต้นไม้ใหญ่และป่าทั้งป่า ดูเหมือนหายใจอย่างสงบอีกครั้ง น้ำทิพย์ที่แท้จริงอยู่กับพิมพาแล้ว ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ แต่เพราะความดีงามของจิตใจต่างหาก ในรุ่งเช้าวันต่อมาในหมู่บ้าน แสงแดดอ่อนส่องลงบนบ้านเรือนและทุ่งนา กลิ่นดอกไม้ป่าลอยเบาๆในอากาศ ชาวบ้านออกมาทำงานตามปกติ แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคารพ เจ้าพินเสด็จมายังหมู่บ้าน พร้อมกับผู้ติดตาม เมื่อทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดจากพิมพาและข้าหลวง เจ้าพินทอดพระเนตรพิมพา ดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพและความชื่นชม ข้าหลงเพียงรูปลักษณ์ แต่แท้จริงแล้ว ความงามนั้นอยู่ที่จิตใจต่างหาก หากไม่มีคุณธรรม ความงามภายนอกไร้ค่า พิมพายิ้มบางๆก้มหน้าอย่างสงบ เงยตาขึ้นสบตาของเจ้าพินด้วยความอ่อนโยน เจ้าคือหญิงที่สร้างแรงบันดาลใจกับหมู่บ้านนี้ ความดีงามและความเมตตาของเจ้าจะอยู่คู่กับทุกผู้คนที่นี่ ข้าขอแต่งตั้งเจ้าให้เป็นผู้ที่ทุกคนเคารพ มิใช่เพราะรูปลักษณ์ แต่เพราะน้ำใจและความดีงามที่แท้จริงของเจ้า ชาวบ้านพากันโค้งคำนับด้วยความเคารพ เสียงซุบซิบน้อยลง แทนที่ด้วยรอยยิ้มและความสุข ขณะเดียวกัน แม่หญิงมณีฟื้นจากเหตุการณ์น้ำทิพย์ นั่งพิงต้นไม้ใหญ่ สีหน้าซีดเผือดและตื่นกลัว ข้า ข้าทำผิดไปแล้ว ข้าโลภเกินไป และคิดร้ายต่อผู้อื่น พิมพาเพียงยิ้มเบาๆ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ความริษยาและความโลภพาแต่ความเจ็บปวด หากสำนึกผิดแล้ว ข้าหวังว่าท่านจะเรียนรู้และเปลี่ยนใจ แม่หญิงมณีก้มศีรษะด้วยความเคารพ ชาวบ้านบางคนมองด้วยสายตาเห็นใจ ขณะที่เจ้าพินทรงยืนอยู่เคียงข้างพิมพา ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบและความภูมิใจ เสียงลมพัดเบา ใบไม้ผิวไหวเป็นเสมือนสัญญาณแห่งความสงบ ความดีงามกลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง น้ำทิพย์ของป่าไม่ได้ทำให้พิมพางาม แต่ความดีของใจทำให้นางส่องแสงเหนือใคร ชาวบ้านต่างซาบซึ้ง และเรื่องราวของพิมพากลายเป็นนิทานแห่งหมู่บ้าน ที่สอนว่าความงามที่แท้จริงอยู่ที่ใจและการกระทำดีมิใช่เพียงรูปลักษณ์ นับตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านก็ยังเล่าขานถึงหญิงงามผู้หนึ่งที่งามเพราะจิตใจบริสุทธิ์มิใช่เพียงรูปร่างภายนอก เคล็ดลับความงามจึงมิใช่ยาเสน่ห์หรือของวิเศษใดๆ หากแต่เป็นความเมตตาและการรักษาสัญญาที่เคยให้ไว้
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ